อืม
ไปใส่หนูบ่
สบายดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงสู้ขู่สู้คนสมองสู้บอลสบายดียามเที่ยงๆพี่น้องพบพ่อกับช่องน้องมินี่คือเก่าคือเดิม มื้อนี้มาบุกครัวน้องเจนนี่พี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดีพี่น้อง ตำกล้วย
เอามากล้วยตานี่มาให้ร้านสาวต่ำสู้กินพี่น้องอ้าเตอะ แล้วมันทับคอมันเด้อจังอันนี้เขาใช้เล็กอยู่บ่เจน
ฮะ
มันคือซ่องซอกอิหยังบ่เลยนี่นะ
มันยะมันก็สิใช้เล็กอยู่ตี
บ่ใส่อันนี้ระวังมันทับคอเด้อนี่ ดูนี่ โอ้เห็นอิหยังหมดเงินเพิ่นก็ได้ ทีนี้เอ้ย
บักพริกหาวอยู่ไสน้อ ไว้เอ้ย
มาบุกครัวร้านสาวพี่น้องมื้อนี้บุกครัวเข้ามาในเพิ่นว่า ข้างนอกบ่ไหวว่าซั่นไก่กาไหลบ่พี่น้องบ่ ข้างนอกนี่บ่ซ่องเข้ามาอยู่ <laughs> ไก่หลาย
บ่ได้อ่านบ่
เออได้อยู่ดอกครับ เสียไปกินซุ้มกันอยู่โฮมข้อพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ออกมาลายมือเด้ ให้หลานสาวตำสุกินมื้อนี้ ตำกล้วยตานี ใส่เผ็ดเลยเด้อเฮ้ย
แม่นบ่
บ่ไหวได้เผ็ดอะไรก็ได้
พอบ่
เออพอแล้วพอแล้วกล้วยตานีมาหวีหนึงพี่น้องเอ้ย จักผู้ใดผู้ใดเอาผักแม่หนูน้อย เอามาแต่นาบุญอะไรคือส่งมาแต่กลางโพสีเห็นบ่กลับหรือเปล่าเลย
อืม
กลับธรรมดานี่ได้
ต้องบ่ได้ถามมันเด้อ
แชทถามมันเบิ่งหน่อยเด้ออย่าเอามาใส่หนูในเฮือนนะนะ โอ้ยหนูป่วนกันนะพี่น้องเอ้ยในเฮือนนะ หนูที่รอเลย ในเฮือนดินน่ะได้บ่แม่นเฮือนไม้เฮือนไม้แห้งบ่เว้า
ผูกเงินดินกับเขา
เออเฮือนดินน่ะหลายเฮือนไม้นี่แห้งบ่เว้า เชฟคกกระทะรู้พี่น้องเอ้ยเชฟคกรู้แน่นอน ตำกล้วยตะนี่ <laughs> เอาถ้วยไปใช้ไรอืม เกลือคืน ตำซุ้มพี่น้องตำซุ้ม ทีมงานเอามาครบทีมเลยดิ ยังแต่พ่อน้องนิ่มพ่อน้องนิ่มไปดอนมือในว่าซั่น น้องนิ่มกับแม่ออกมาเลี้ยงงัว
อืม
ครับซุกมีบ่ล่ะ
คงบักใหญ่
อืม
จีเอามาแต่ทางมาใส่ตู้ไว้
แอนจี้เอามา จักเป็นอะไรเจมี่กับบ่เห็นโทรมาหลายแต่หึงเลย โทรมาว่าหันบ่ได้รับซะเจ้าของปิดเน็ตไว้จักไปไส
เป็นหยังเด้มันก็ดื้อ
เลยบ่ได้รับเพิ่น <laughs>
บ่ได้อยู่
ตามภาษามันนั่นแหล้วบ่เวลาเฮ็ดงานได้ซะแม่เอา
อืมเอา แม่เอา แล้วพอแล้วแล้วก็แม่ไปล้างถังอย่างนั้นแหละ
เขาเจ้าไล่ให้อยู่ว่าไสจีนะ
ให้
อืม เคยไทยบ้านเขาก็ตะกี้ว่าสิมาบ้านพี่น้องเอ้ยย้ายหม่องเลยย้ายงานเลย
อยู่กับไผไปกับเมียบ่
เออไปนำกัน
อืม
ตะกี้ว่าสิมาบ้านคิดอุกน้ำเพิ่นอยู่
ก็เป็นจั่งใด
อืมมาแล้วเดี๋ยวย้ายนำกันมาสั่นกับเมีย เนี่ยตำให้นุ่มซะก่อนพี่น้อง ร้านสาวว่ะค่อยปรุงน้ำลัง ตำให้เพิ่นนุ่มซะก่อนเขาจะเอาสิใส่ปลาแดกโลดอยังพุ่งเข้าตาได้ ตำให้นุ่มๆซะก่อนฝีมือร้านสาวพี่น้องมื้อนี้ วานนี่เขาละสาวเอาอันนั้นมาให้เฮ็ดเอาน้ำข้าวปุ้นมาให้เฮ็ด
อืม
กูยังบ่ทันได้กินจักคำดอก
<laughs>
บ่ทันได้ชิมเบิ่ง หนูน้อยได้กินมื้อเช้านะครับ ย่าเพิ่น เพิ่นเอาข้าวปุ้นให้ พอดีซุ่มเอาน้ำไม้ไล่เอ้ยลืมเอาหมอกมาให้ไว้แล้วก็ได้
ต้มนี่
เออ ลืมเอามาให้แล้วโดยได้มันงามก็แบ่งไว้ใส่อันผ้าขาวน้ำ
ซื้อมา อืม
เขาสมวยเขา บ่เพ่งเอามาให้ว่าเนี่ยไม่ไล่จะไปหา
มันจะผสมโพดบ่
หอยใส่ลาบสมพูดไปจักเลย
จักแล้ว
อ่ะตำส้ม
อย่ามันอันผาดมันนี่สมัคร
อืมต้องเอาสมๆเนาะ ใส่มะขามพี่น้องมะขาม ขามเปียกลงไป นี่ ตำนวดเข้ากัน
บุมมาหยังบุม
มินนี่มีหมูลายได้อยู่ เนี่ยพงนัวพี่น้องพงนัวแนวแซ่บ แนวแซ่บแนวนัวเข้าไป ปลาแดก แดกปรุง นี่คิดครับ โอเคน้ำปลาก็ลงแล้วพี่น้อง
ปลา
ยวกยวกยวก เบิดเท่านี้เครื่องปรุงเนาะ บ่ได้ใส่ลายพี่น้องเลยปลาแดกน้ำปลาเพียงนัว
น้ำตาลบ่ใส่บ่
เลยแล้วแต่ใส่น้ำตาลหน่อยก็ได้ก็ได้ถ้ามี นี่พี่น้องใส่น้ำตาลลงน้ำ
ไม่ค่อยสมเลย
บ่สมบ่
บ่ทันนัวพอ
เออปลาแดกเพิ่มอีกเพิ่นว่า ยังบ่สมติเลย นะใส่อีมคามซะเออยังบ่เปื่อย
หรือว่ามันบ่เปื่อยบ่
อ้าวยวกยวกยวก
เอาขะแยงออกมาเลยเด้อ
ไปยังประตูนี้
แต่ว่าเหี่ยวอยู่บ่จักอยู่ในพื้นสุดนะ
อยู่ใส่ละตู้เอามาแล้วปึ๊ด
ไปล้างก่อน
อย่างว่า นี่พี่น้องใส่มะเขือคืนน้ำแน่
พอบ่
จวดจากเลย <laughs> ไป กินตำมันกล้วยทานี่ไผบ่สมัครถือว่าออกแสงพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
<laughs> เพิ่งระวังโลด
ปินหนานี้
<laughs>
พูดไม่วางกัน
คันบ่สมัครถือว่าออกแสงได้
ผู้เฒ่าว่า
แม่นผู้เฒ่าว่า ก็คืนน้ำแน่พี่น้อง เนาะไปพ่อกันอยู่โฮมข้อพี่น้อง
มันหินหินข้อ
นิ่มนวลครับผม
กินมาคอยี่สายอยู่กระต่าย
นี่มันอยู่ทางนี้ร้านนี่
ไม่ไล่บ่
ลุง
นี่พี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้อง ซุ่มซุ่มพี่น้องสบายดีป้านุ้ยเออลุงนุ้ย
อ่าสบายดีพี่น้องเอ้ย
ป้านุ้ยยังไปไล่งัวพี่น้องเอ้ย
กินตำ กล้วยทานีมาเด้อมาเด้อ
งัวเพิ่นยังอยู่ผู้
พอน้องมินนี่เอาตำกล้วยทานีมาสู่กินเลย
สู่เพิ่นต่ำพี่น้องเอ้ย
กินเผางัวกินกัน อืม
มาแม่นิ่มกินข้าว น้องนิ่มกินข้าวพี่น้องเอ้ย ตำกล้วยตรานีนี่พี่น้องเรียบร้อย
อืม
หน้าตาสิเป็นจังซี่พี่น้องเนี่ย
แซ่บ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 
ไผบ่สมัครออกแสง
ระวังบุบิม
หมูบิมมีอาการแล้วเนี่ยบ่สมัคร <laughs> เนี่ยหมูบิมนี่มีอาการแล้วพี่น้องเอ้ย ตำกล้วยตรานีบ่ได้ถือทางทางกล้องมาทำพี่น้อง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมุดจอมากินน้ำกัน
มาเด้อ จ้าบ่กินบ่
กินมายืมมาในบวง มานานเห็นบ่ <laughs> เอาพี่น้องมา นี่พี่น้องแซ่บๆนี่ อืม
กลางธรรมชาติ
<laughs> บ่สมัครก็เฮ็ดเอาพี่น้องอย่ากระเจ้าว่าออกแสง
ไม่ทันได้ซอยมันยังยับไปอยู่
อืม มันแย่ดัง
ยับไปอยู่
<coughs> คือแม่งคือกระเจ้าว่า มันแย่ดังคือจะมองหยิบจวด อืมคักขนาด
แซ่บ
เป็นน้ำหิวเข่าพี่น้องนี่ยังไง
เฮ้ยบักคืนน้ำหมด
อืมน้ำก็คืนน้ำ ปานุ่ยบ่มา แบ่งไว้ให้เราหน่อยเด้อ
แม่ว่าบ่
อืม แบ่งไว้หน้าขางมันนะเอาไม่ถั่วก็ใช้ถั่วด้วย พูดพี่น้องปานุ่ยยังไปรัดง้ออยู่พูไกลๆพู ทั้งเทียงตัวนั้นแหละ มันก็เพื่องอีกปะเถาพู
สวยกับฟ้าไปเฮิงได้ถึงได้นั่นน่ะบ่มีหนังละ
หัวน้ำหวานอยู่แล้ว
หมดเลยจริง
ไอ้นุ้ยมาไหม
ๆนี่จ้ะ
สบายดีปะลุงแล้ว
สบายดีไหม
สบายดีปะลุง
สบายดีป่าลุง
เออเก่ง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  นี่เป็นบ้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
เนื้อกับเขาเฮียนแล้วนี่
แมน
เอาไว้แล้วไล่ดอกเจ้
วันที่หนึ่งเลยพี่น้องมือเนี่ยกับวันที่เท่าไหร่นี่ เศร้าเท่าไหร่เจน เศร้าสามบ่
เป็นที่
สาม
ย่านปีนี้ย่านนั้น
สาม
ได้ชื่อไม่อยู่สุด
อ่ะ
เพราะว่าอ้วนก็เก่าอ้วนหลาย เถื่อนได้สิจ้า
ชุดสิบ่พอดีแล้วเนาะ
จ้า
รถบ่ได้บ่น้อย
อืม
พูดแล้วบัดเขาเฮียนพูดแล้วเมื่อกี้ลง
โอ้ย
มันบ่ได้ยากเพิ่น
จะมาคักแค้นพี่น้องเอ้ย
ลุงมีบ่สมัครบ่
คักแค่ยังก็คักขนาด มันยอดใหญ่
นี่นะ
เอาลองเบิ้งลองเบิ้ง จะคำยิบยิบยิบ
มาละยังมาหากันนะ
ดูพี่น้องเนื้อหนังแต่จะมันเลยเด้อ แต่ว่าหงายหลังตก
นี่
แค่ได้เลย
ช่วงนี้ซื้อไม้คู่ปี
อืมตรงเขาเฮียนนะ
อืม
เลยครับ
กินโลดทั้งในมะขามนั่นแล้วเบาดากินแล้วอันนึงคักกระดอก
แม่นบ่
อืมจีหวานหวาน
แต่เขาบ่อยากกินเลยค่ะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เสียแต่มันหน่อยโพด ไม่ใช่ต่ำขมิ้นหอสองหวีต่ำสองหวีพอดี
ให้เนยกินบ่เป็น
มันจะพักกันยัง
ใส่ผักกระแยงห้ามน้ำจะหอม
เอาอีเลิศเนาะ
อืม แล้วว่าเอาลืมเก็บออกมาซะมันกุยซะ ฟ้าเอาเนี่ยนะ จักสิเอายังดีว่าใส่เอานี่ซะบ่โลดมาเลย
ฉันได้กินข้าว
หอนทองบวาบเลย
ไอ้ปวก
ใส่เห็ดปวกนะ
ให้เพื่อนเตียงแค่นี้
โอ้มีเห็ดปวก
เอาที่ปวด
ปาด ใช้พี่น้องมาเบิ้งมาเบิ้งเห็ดปวก
ดอกบลายไปไหนดอก
เออ
มันยังไม่เงียบออกมาทางมือคน
โอ้ เบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้อง
นี่ในเพื่อนเตียง
นี่ไผ่จะเก็บมาเลยนี่ นี่ดอกหนึ่งนี่
นิ่มนวล
โอ้ยน้องนิ่มนี่ บ่เหยียบเบิดแล้วบ่นี่นะ บ่ บ่ไร บ่ได้เหยียบมันบ่โอ้ยพุ่นพี่น้องพุ่นงามๆเลยนี่ เออ
จะเห็นบ่
เห็นนั่นแล้วนี่นะดอกหนึ่งพี่น้องนี่
น่ากินบ่เป็น
เนี่ย
นิ่มนวลบ่ คนหนึ่งเนาะเธอได้ผลได้น่ะ
อืม นี่พี่น้องนี่
คนเหลืองพอแกะคุณ
เห็ดปวก ออกฮอดอยู่ตารางเตียง
ดอกหนึ่ง
ไม่ใช่ไร
นี่
ใช่เบิ่งเบิ่ง น้องนิ่มนี่ นอนเผาเห็ดปวกโอ้ยบ่อยากแกงเห็ดปวกไอ้ลุงจะเก็บเอามาแกงแน่นี่ใช่
ว่าหาสิแกงอยู่นี่
เนี่ย คือเก็บมาแล้วใช่
แค่จอมโพนมันน้อย
เออ โอ้นี่นี่ อย่าไปก้นมันได้อเลยนี่เสื้อมันได้นี่ นี่นี่นี่โอ้คักอะไรพี่น้องนี่
ง่ายกระปุก
เนี่ย เห็ดปวกคือสีแดงๆพี่บอยเห็ดปวกพานติ
เห็ดปวกพานเห็ดปวกแดง
เนาะ
เออ
มันออกสุปีไหน
เห็ดปวกพานนี่นะ ไม่เห็ดปวกนี่หรอกเห็ดปวกพานนี่
เห็นคนแล้วมันนั่นไง
แมนคนเห็นมันนานไงอยู่น้ำกันคน
เห็นคนคน
ปกติสิดอกใหญ่ได้เห็ดปวกนี่
เออ
เนาะ
อืม
อื นอนเผาอยู่คนวะ ปกติสีดอกง่ายพี่น้องเด้อ เป็นนุ่ยเอ๋อพูนพู มาเด้อป้าเอ้ย เอาไว้ชนี้ก่อนพี่น้อง
ยินอยู่บ่มีสัญญาณอยู่บ่
โอ้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องปกไปสุขุสุคนที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยตำกล้วยแต่นี้ก็แซ่บขนาด สำหรับคลิปนี้สบายดี